พี่น้อง เลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ป๊าด เลี้ยงแค่สามสี่ท่อก็เป็นรายได้ อาชีพเสริมเด้อจ้ะนี่ หอยเชอรี่สีทองเนี่ย ป๊าด กอดกันเป็นอ่อมก้อนๆ อยู่รอบถัง
อ้าว ต้นหอยหยังต้นนี้
เลี้ยงอัน
มันคือดำตัวนี้
ปลาหางนกยูงไว้นำค่ะ เนี่ย เห็นบ่ ผสมกับหอย แล้วมางับขาแม่ได้ละเอียดมากละ
หนี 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 มา
ดูสิคะ รายได้เสริมบุญ เลี้ยงสามบ่อ อันนั้นอีหยังสัน บ่ออนุบาลบ่
ไข่มัน
โอ้ ไข่มัน พี่น้อง โอ้ย เป็นก้อนๆ อยู่ อันนี้ที่สำหรับหอยวางไข่ พอเขาเอามาไข่ใส่นี่แล้วก็เอามาทิ้งลงนี้ เอาเป็นโตมาหรือว่าเอาเป็นไข่มา มาทิ้ง
ไข่มันเอาใส่หั่นบานก็เป็นโตน้อยๆ
โอ้ เวลามันไข่มันจะขึ้นมาไข่ตามนี้
แม่น
เขาก็หูดเอามาวางไว้นี้
ถ้าบ่หูดมันก็ลงไปแม่ก็กิน
โอ้
แยก
มีวิธีเลี้ยงของเพิ่นพี่น้อง ก็เลี้ยงขายโลละเท่าไหร่จ๊ะ
เพิ่นขายเหมือนโล 200 บ่
โอ้ โลละ 200 อาชีพที่สร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมที่รายได้ยอดเยี่ยมเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ หอยเชอรี่
เพิ่นก็กินกับกับ
ป๊าด
หรือมันจม
มันก่อนอยู่พี่
จักเพิ่นเด้ เพิ่นเอาลงเทื่อละน้อย มันก็กินบักผักกินนั่นล่ะ ปกติ
เยอะมาก เยอะมาก อันนี้เฮาคือจะเป็นบ่อๆ เนาะ บ่อขนาดนี่พอขาย
เขาแยก
เออ เขาสิแยกเป็นหน่วย หน่วยใหญ่ ขนาดนี้พอขาย ขนาดนี้กำลังอยู่ในวัยเตาะเอจ้ะพี่น้อง อันหน่วยที่เพิ่นพอขายนี่ อันนี่ หน่วยใหญ่ๆ นี่ค่ะ กิโลละ 200 บาทนะคะ
หน่วยใหญ่กว่าหมู่
ไม่พอ ไม่พอออเดอร์นะคะ
แม่น
เพราะว่าคนต้องจะซื้อต้องจองคิวจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เด็กไข่มันมาเอาแม่ยาย
เออ มันมาละ
เนี่ย
เขามาเขาก็แยก
เอาไปใส่กระจาดหน่อยไว้
แม่น
บ่ให้ถืกน้ำ
แม่น
อุ้ย รายได้ดีขนาดพี่น้อง